สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับของ Vigo เปลี่ยนตามรอบนะครับ น้ำมันก็ตามรูป อุปกรณ์ก็จะมี ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ ด้ามขันฟรี แล้วก็ประแจปอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ให้เราทำความสะอาดนะครับ บริเวณที่เราจะเติมน้ำมันนะครับ เช็ดให้สะอาด เอาคราบดินคราบ ฝุ่นนะครับ น้ำมันเก่าออกให้หมดนะครับ ต่อไปก็สำหรับใครที่ไม่มีประแจปอนเราก็จะมาร์กนะครับ เพื่อการขันครั้งต่อไป จะได้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ จากนั้นใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ หมุนออกนะครับ ถ้า ตัวนี้ถ้าใช้บล็อกลมยิงจะแน่นมากนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเราต้อง อ ถอดปลั๊กเติมให้ได้ก่อนนะครับ ต่อไป mark ปลั๊ก drain นะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ หมุนออก ตอนนี้ถ้าใช้บล็อกลมยิงก็จะแน่นนะครับ นี่ครับ ขันออกแล้วก็เตรียมหาภาชนะมารองได้เลยครับ หมุนออกนะครับ แล้วก็ จะค่อยๆนี่ครับไหลออกมาก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับ น้ำมันไม่ถึงสี่ลิตรนะครับ รอจนกว่าจะหยดนะครับ เราถึงจะเติมการเติมน้ำมันใหม่เข้าไป จากนั้นเราก็ ทำความสะอาดนะครับน็อต น็อต เดนนะครับ ทีนี้เช็ด บริเวณแม่เหล็กนะครับ เช็ดคราบออกให้หมด เมื่อหยดแล้วนะครับ เราก็ ขันเข้าตำแหน่งเดิม ตัวนี้จะมีแหวนด้วยนะครับ อย่าลืม ใส่แหวนรองเข้าไปด้วย หรือถ้าใครไม่เปลี่ยนก็ใช้ตัวเก่าก็ได้ครับ ทำการขันแน่นนะครับ สี่สิบเก้า นิวตันเมตร ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ นี้ถ้าใครไม่มีก็ขันให้ได้ ตรงกับตำแหน่งเดิมนะครับที่เรามาร์กไว้ นี่ครับแน่นได้ที่แล้วครับ เช็ดทำความสะอาดนิดนึงครับ เก็บงาน ต่อไปแล้วก็จะเติมน้ำมันนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ถังเติมแบบใช้ลมนะครับ เติมไปจนกว่าจะล้นออกมานะครับ อันนี้ถังถังนี้ผมเติมไป สามลิตรก่อนนะครับ เติม ตัวนี้ต้องอยู่ในพื้นที่เรียบนะครับ เพราะว่าเราจะเติม โดยปล่อยให้ล้นนะครับ ไม่ได้วัดจำนวนปริมาณลิตร ซึ่งตัวนี้เฟืองท้ายตัวนี้ครับ ตามคู่มือก็อยู่ประมาณที่ สี่หมื่น โลนะครับ หรือ สอง ปี หรือถ้าใครจะเปลี่ยนก่อนก็ได้นะครับ ถ้ารถใช้งานหนักมาก็ เปลี่ยนนะครับ แต่สำหรับ สี่หมื่น โลแล้วสำหรับรถสายจอดตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างนานนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เริ่มจะเต็มแล้วครับ พอดีตัวนี้น้ำมันผมหมดถังครับ ผม แต่ผมจะเติมเข้าไปอีกหนึ่งลิตรนะครับ นะครับ เติมเข้าไปหนึ่งลิตรแล้วก็เปิดเข้าไป ตัวนี้คือจะต้อง น้ำมันจะต้องไหลออกมา จากรูเติมนะครับ นี่ครับ น้ำมันไหลออกมาแล้ว ลักษณะประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำการ ปิด ให้ ให้ชัวร์ผมอีกรอบนะครับ เมื่อกี้ไม่ชัวร์ นี่ครับ ไหลออกมาแล้ว ต่อไปเราก็จะ ปิดรูเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแหวนเหมือนกันครับ สองตัวนี้สามารถ ใส่สลับกันได้ แต่ว่าเราไม่ควรทำนะ เพราะว่าด้านล่างจะเป็น มีแม่เหล็กสำหรับดูดจับ เศษเหล็กนะครับ ส่วนตัวบนไม่มีนะครับ สังเกตดีๆ เอาจริงคือไม่ควรสำหรับสลับเลยแหละครับ เพราะว่าหน้าที่คนการทำงานคนละอย่าง จากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ ขันแน่น สามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ตัวนี้ เมื่อช่วงต้นคลิปที่ผมได้กล่าวไปว่าถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ ขันให้รอย mark ที่หัวน็อตตรงกับ รอย mark ที่เรา mark ไว้ที่เสื้อนะครับ เสื้อเฟืองท้ายนะครับ ครับขันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ